ให้ A เป็นจำนวนนี้เป็นสมาชิกของจำนวนจริง จงแสดงว่าต้องมี ij เป็นสมาชิกของหนึ่งถึงสิบสามซึ่ง i ไม่เท่ากับ j และศูนย์ วิธีทำ วิธีทำนะ เราก็ให้ ให้ a หนึ่งถึง a สิบสามอ่ะ เป็นสมาชิกในจำนวนจริงก่อน ให้ a หนึ่ง a สอง เซตของ a หนึ่งเนาะถึง a สิบสาม เป็นสมาชิกเป็นสับเซตของจำนวนจริง ของจำนวนจริง แล้วก็ที่มีค่าที่แตกต่างกันมันแสดงว่าจะต้องมี ij เท่ากับ a หนึ่งถึง a สิบสาม ซึ่ง i ไม่เท่ากับ j อ่า ให้ ai กับ aj อ่ะ ของจำนวนจริง เราจะกำหนดให้อันเนี้ยที่มีค่ามีค่าที่แตกต่างกันก็คือ ij อ่ะ ก็คือว่ามี มี i กับ j ที่เป็นสมาชิกของ หนึ่ง สอง ถึง สิบสาม ซึ่งมีค่าที่ซึ่งมีค่าที่แตกต่างกัน i ไม่เท่ากับ j ดังนั้นเราจะได้ว่ากำหนดให้อ่ะ กำหนดให้ กำหนดให้นก แทนด้วย แทนด้วย square root ให้ a หนึ่งก่อน a หนึ่ง a สอง ถึง a สิบสาม ดังนั้นนกเราจะได้ดังนั้น มีนก มีนกสิบสามตัว สิบสามตัวและ และรังนกรังนกแทนด้วยอะไร แทนด้วย แทนด้วยศูนย์ถึง ก็คือศูนย์ถึงสองลบรูทสามอ่ะสองลบรูทสามมันได้ มันได้ศูนย์จุดสองหก อืมรังนกได้ศูนย์หนึ่งหนึ่ง มันถึงสิบสาม อ่าหนึ่งถึงไป หนึ่งถึงสอง สองถึง สาม ต่อมาสามถึงสี่ สี่สี่สิบหกอันนี้ square root สิบสาม ใส่ root ให้มันหน่อยเนาะ ใส่ root ใส่ root ใส่ root ดังนั้นเราจะได้จะได้ดังนั้น รังนกรังนกที่ได้คือ ที่ได้มี สี่ตัวนี่สี่รัง จะได้ว่า จำนวนนกมากกว่าจำนวนรัง จะได้ว่าจำนวน นก มากกว่า จำนวนรัง เมื่อจำนวนนกมากกว่าจำนวนรัง นั่นก็คือโดยทฤษฎีบท โดยทฤษฎีบทรังรังนกเอกหลักรังนกพิราบ เราก็จะได้ว่า โดยทฤษฎีบทรังนกพิราบโดย โดย หลัก รังนกพิราบอ่าอันนี้ก็คือมันคือสิบสามส่วนด้วย n จะมีนก ก็คือ มันก็คือ นกหารด้วยรัง มันก็คือเท่ากับสิบสามหารด้วยเท่าไหร่เอ่ยสิบสามหารด้วยสี่ สิบสามหารด้วยสี่ สี่ สาม สิบสองเป็นสี่ดังนั้นจะมีนกสี่ตัวที่อยู่ในรังเดียวกัน มีนกอย่างน้อย สี่ตัว อยู่ในรังเดียวกัน รังเดียวกัน สิบรู้สิบสาม สิบรู้สิบสาม จุดหกโอเค ในรังเดียวกันดังนั้นเราจะได้ว่านั่นคือ นั่นคืออะไรเอ่ยนั่นคือก็สรุปจากจากโจทย์เลยนั่นคือมี I J ที่เป็นสมาชิกของอะไรเอ่ยของหนึ่งถึงสิบสาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สองจุดจุดจุดจนถึงสิบสาม จนถึงสิบสามซึ่ง ซึ่งศูนย์ ศูนย์น้อยกว่า เอ ไอ ลบ เอ เจ เอ ไอ ลบ เอ เจ ส่วนด้วย หนึ่งบวก เอ ไอ คูณด้วย เอ เจ หนึ่งบวก เอ ไอ คูณด้วย เอ เจ น้อยกว่าหรือเท่ากับสองลบรูทสาม โอเค เหมือนอันเนี้ยให้ เอ ไอ เท่ากับ มี I กับ J ซึ่ง I ไม่เท่ากับ J กำหนดให้ อันนี้เรากำหนดให้นกแทนเป็น square root ของดังนั้นนกมีทั้งหมดสิบสามตัว และรังนกแทนด้วยอันนี้รังนกมีทั้งรังนก รังนกก็คือมี รังนก ดังนั้นรังนกมีสี่รังจำนวนนกมากกว่าจำนวนรังโดยหลักรังนกพิราบนกนับในรังจะได้ สี่จะได้ว่ามีนกอย่างน้อยสี่ตัวอยู่ในรังเดียวกัน นั่นคือมี ij เป็นสมาชิกของซึ่ง i ไม่เท่ากับ j เนาะ ไม่เท่ากับ j และ และอะไรเอ่ย และ ศูนย์น้อยกว่า k